เอาละนะครับสวัสดีนะครับผมพูดเสียงดังไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็ได้รีวิวเกมนะครับการเข้าเกมก็คือต้องใช้เสียงนะครับอย่างเช่นวู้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  เข้าแล้วครับ คราวนี้เราก็เดินไปที่ไม่ ทำไมไม่เดิน เดินได้แล้ว จ้าดาดาดา ไปทางไหนครับไปทางนี้ดิครับ อะไรบาลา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  ทำไมไม่ออกวะ กูหลอกกว่ามึงอีกดู เงียบๆครับเงียบๆเห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าพูดแล้วมันจะออกมานะครับอย่าพูดครับ ตรงนี้พูดโดเรมีนะครับโด เร มี บี เข้าเลย แล้วกูไปทางไหนอีกเนี่ย ทางนี้ครับ อะไรไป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  ไอเหนื่อยแล้วพี่มัน ออกไปออกไป ออกไป ออกมามึงอีก ตัวลงครับ ไปแล้วครับทางนี้ทางนี้ก็ได้ครับ ไปไม่ได้ครับ ไปได้โอ้ย ก็ทางเดิมนี่หว่า ทางเดิม ไปครับ ขึ้นลงบันไดตรงนี้ครับ อาเลลูยา อ้าว เฮลูยาเอ้ยปีศาจปีศาจ โอ้ ต้องปีนขึ้นไป บัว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 โอ้ไม่ขึ้นนะครับ น้องผมนอนอยู่นะครับ มันไม่สนุก ว้า ฮ่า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  กูปามึงอีก โอ้โห กูหลอกกว่ามึงอีก ไม่ไหวครับด่านนี้ ไอ้จ้า โอ้ยไดโนเสาร์เต้นบ้าเนี่ยจบการรีวิวตอนนี้นะครับสวัสดีครับ